กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสาธุชนทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ พบกับ Ai Channel ตอนที่ 80 ประจำวันจันทร์ที่ 15 สิงหาคม 2559 นะครับ วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับ เผลอแป๊บเดียวก็กลางเดือนสิงหาแล้วนะครับ วันนี้ข่าวเกี่ยวกับทางบ้านเมืองก็ยังอกสั่นขวัญแขวนยังสะพรึงกลัวเกี่ยวกับเหตุการณ์การระเบิดที่หลายจังหวัดในภาคใต้ แล้วก็มีหลายหน่วยงานนะครับออกมาวิเคราะห์ว่าน่าจะเป็นฝีมือของใครใครจะได้ประโยชน์ยังไงก็ติดตามกันต่อไปในรายละเอียดนะครับ นอกจากนั้นก็มีข่าวของการตั้งพรรคการเมืองของคุณไพบูลย์นิติตะวันและพี่มโน และก็มีหลายคนออกมาตั้งข้อสังเกตทำนองว่าการเสนอเงื่อนไขเชิญบุคคลภายนอกมาเป็นนายกเนี่ยจะไปรอดหรือไม่ในรายละเอียดต่างๆก็ติดตามกันต่อไปผมจะไม่ลงรายละเอียดนะครับ Ai Channel ประจำวันนี้นะครับประจำตอนที่ 80 ก็มีประเด็นที่จะมาขอร้องมาวิงวอนเพราะรู้สึกอึดอัดแต่ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นนะครับอยากจะขอนำเสนอคำพูดที่พูดกันบ่อยๆในวัดพระธรรมกายซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้เสนอไปแล้วนะครับเช่นคำว่าหลวงพ่อนะครับซึ่งใช้เรียกพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยและหลวงพ่อทัตตชีโวนะครับ นอกนั้นก็มีคำว่าเอาบุญมาฝากอนุโมทนาบุญคำว่าสาธุคำว่าศูนย์กลางกายฐานที่7เหนือสะดือ2นิ้วมือและคำว่ารับบุญนะครับวันนี้ขอเสนอคำว่าเพชรพลอย เพชรพลอยนะครับก็คือขยะนะครับในวัดพระธรรมกายจะมีถังขยะเรียกว่าถังเก็บเพชรพลอยนะครับเพราะฉะนั้น สาธุชนในวัดพระธรรมกายนะครับก็เวลาเก็บขยะก็จะไปทิ้งในถังเก็บเพชรพลอยวัดพระธรรมกายสะอาดสะอ้านนะครับส่วนหนึ่งก็มาจากเจ้าหน้าที่แต่ส่วนใหญ่ก็จะมาจากสาธุชนซึ่งเห็นขยะก็จะเก็บไปทิ้งถังเพชรพลอยนะครับไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับจะเป็นวัดไหนจะเป็นหน่วยงานไหนจะไปใช้เรียกขยะว่าเพชรพลอยและทำให้สถานที่ของท่านสะอาดสะอ้านนะครับก็เชิญได้เลยนะครับและขออนุโมทนาบุญล่วงหน้ากับทุกคนเลยนะครับ นั่นคือคำต่างๆของวัดพระธรรมกายส่วนประเด็นที่ผมรู้สึกอึดอัดและอยากจะมานำเสนอในวันนี้ก็คือผมจัด Ai Channel มาจนถึงตอนที่ 80 นะครับก็มีทั้งฝ่ายที่เห็นด้วยฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยฝ่ายที่ตามด่าตามคัดค้านตามประนามผมนะครับเรียกผมว่าไอ้ควายก็มีเรียกว่าหมาไอ้โง่นะครับเรียกว่าอะไรสารพัดเนี่ยเรียกผมยังไงจะประนามผมยังไงแบบไหนก็ได้ครับไม่เป็นไรผมมีหน้าที่ที่จะต้องนำความจริงและ ค่อยๆอธิบายให้พี่น้องเหล่านั้นที่ถูกข้อมูลที่บิดเบือนหลอกมานานเนี่ยได้ค่อยๆเข้าใจได้ค่อยๆรับรู้นะครับผมจะเป็นอะไรก็ได้ตามแต่พี่น้องจะประนามจะด่าจะว่าแต่ผมจะไม่เป็นคนที่โกหกหลอกลวงโดยเด็ดขาดนะครับสิ่งต่างๆที่ผมพูดไปเนี่ยเมื่อเวลามันผ่านไปนะครับพี่น้องเปิด YouTube ดูย้อนหลังก็จะเป็นประจักษ์พยานว่าสิ่งที่ผมพูดมีแต่ความเป็นจริงมีแต่ความจริงใจนะครับก็อยากจะนำเสนอประมาณนี้แต่สิ่งที่ผมอึดอัดมากๆเลยนะครับก็คือมีพี่น้องอยู่บางกลุ่มที่ได้นำเสนอว่าปัญหาเกี่ยวกับพุทธศาสนาที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้เกิดจากการที่เรานำเงินนะครับนำเงินเนี่ยไปถวายพระ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะถวายเงินให้กับพระสงฆ์นั่นคือสิ่งที่ผมอยากจะมาพูดในวันนี้และเป็นประเด็นที่ผมยอมรับว่าผมอึดอัดเพราะผมเป็นคนที่อยู่ในโลกปัจจุบันและปีนี้ก็เป็นปีพ.ศ. 2559 ไม่ใช่เป็นสมัยพุทธกาลไม่ใช่เป็นพ.ศ. 1 พ.ศ. 2 ที่ โลกยุคนั้นไม่จำเป็นต้องใช้เงินอย่าว่าแต่พระเลยครับแม้กระทั่งชาวบ้านแม้กระทั่งคนทั่วไปก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้เงินปลูกผักปลูกหญ้าเดินทางไปไหนมาไหนก็เดินกันไปบ้างใช้เกวียนกันไปบ้างนะครับไม่จำเป็นต้องใช้เงินแต่ยุคนี้ปีพ.ศ.นี้ในขณะที่โลกโซเชียลกำลังก้าวหน้าในขณะที่มีเครื่องบินมียานอวกาศนะครับมีรถไฟจรวดความเร็วสูงเป็นโลกยุคซึ่ง เราจำเป็นต้องใช้เงินในการดำเนินชีวิตคนธรรมดาก็ใช้เงินส่งลูกไปเรียนหนังสือจะเดินทางจะซื้ออะไรทุกอย่างใช้จ่ายต้องใช้เงินใช้เงินสดบ้างใช้บัตรเครดิตบ้างนั่นคือความเป็นจริงที่กำลังเกิดขึ้น ทีนี้พระสงฆ์ที่ท่านเสียสละตัวเองมาบวชมารักษาพระพุทธศาสนามาขยายงานมาเผยแผ่เนี่ยท่านจะไม่ใช้เงินแล้วท่านจะทำยังไง ท่านจะเดินทางไปไหน คนก็มาเก็บค่าโดยสารจะบินก็ต้องเสียตั๋วเครื่องบินจะสร้างโบสถ์สร้างวิหารท่านจะทำยังไงก็ต้องใช้เงินไปซื้อเพราะฉะนั้นถึงมีการจัดทอดกฐินทอดผ้าป่าถึงมีการบอกบุญสร้างองค์พระมีบอกบุญในการซื้อสิ่งต่างๆและญาติโยมก็ต้องใช้เงินเพื่อนำมาถวายเพราะจะถวายเป็นปูนถวายเป็นที่ดินถวายเป็นของที่จะไปสำเร็จรูปเลยก็ไม่สะดวกนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องยอมรับความจริงว่าเงินเป็นตัวแทนเป็นส่วนกลางเป็นสื่อกลางที่จะนำมาถวายพระแล้วพระจะได้นำเงินเนี่ยไปซื้อไปแปลเป็นสิ่งต่างๆที่จะนำมาขยายงานพระศาสนาต่อไป นะครับ ไม่ใช่เฉพาะที่วัดพระธรรมกาย วัดทุกวัดนะครับ พระทุกรูปทุกองค์นะครับ ต้องใช้เงิน ต้องใช้ปัจจัยเหล่านี้ในการไปแปลเปลี่ยนเป็นการต่ออายุพระพุทธศาสนา อย่าได้รังเกียจการถวายเงินเลยครับ เพราะพระซึ่งนำเงินไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ ก็มีอยู่เป็นจำนวนน้อย และญาติโยมซึ่งถวายเงินให้ท่านก็จะเป็นคนลงโทษ เป็นการให้บทเรียนต่อตัวท่านเองนะครับ ศรัทธาของท่านจะลดลงเองนะครับ แต่อย่าเหมาว่าเพราะเงินนี่แหละทำให้พระเสื่อมเสีย ทำให้มีปัญหา สมัยโบราณถึงแม้ไม่มีเงิน พระที่ปฏิบัติไม่ดีไม่ชอบก็ถูกสังคมลงโทษเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นอย่าเหมาว่าเพราะการถวายเงินแล้วทำให้พระมีปัญหานะครับ ผมอยากจะวิงวอนตรงนี้ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ศาสนาอื่นไม่ว่าเป็นศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม ทุกศาสนานะครับ จะไปเผยแผ่ จะไปขยายงานเนี่ย ต้องใช้เงินจำนวนมหาศาลถึงจะสามารถเผยแผ่ศาสนาได้ แล้วศาสนาพุทธถ้าเราไม่ถวายเงินให้กับพระ แล้วพระท่านจะไปเดินทางไปเผยแผ่ ท่านจะชวนคนมาทำบุญที่วัด มาสวดมนต์ ท่านจะสร้างโบสถ์สร้างวิหาร ท่านจะสร้างด้วยอะไรล่ะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมอึดอัดก็อยากจะมาวิงวอน อยากจะมากราบเรียน อยากจะมาอธิบายว่า อย่ารังเกียจที่จะต้องถวายเงินให้กับพระเลยครับ เพราะพระเนี่ยท่านจะได้นำเงินเหล่านี้แหละ ไปต่ออายุพระพุทธศาสนาเพื่อให้อยู่ต่อไปจนครบ 5,000 ปีตามพุทธทำนาย และลูกหลานของเราก็จะได้มาสืบต่อพระพุทธศาสนาต่อไปนะครับ Ai Channel ประจำวันนี้ขอบคุณและสวัสดีนะครับ